ตอนนี้เราจะไปส่งน้องกลับประเทศสวิตเซอร์แลนด์กันแล้ว เราจะไปส่งน้องสาวกลับที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์กันนะครับ
วางไว้เมื่อกี้แหละ
ก็เดี๋ยวเราจะไปที่สนามบินสุวรรณภูมิก่อนนะทุกคน
นิดหน่อย
ตอนนี้กำลังเดินทางอยู่เรามารับน้องเสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็จะ เดินทางต่อกัน ก็เดี๋ยวเราไปดูตอนถึงกันเลยนะครับ
ตอนเปิดต้องระวังนะ ระยา
ตอนนี้เรามาถึงสนามบินแล้วนะทุกคน ตอนนี้เรามาถึงสนามบินสุวรรณภูมิแล้ว
ไป เฮ้ย คิดถึงน้องถึงน้อง
นี่คือจุดที่ผมชอบที่สุดแหละประตู อย่างเท่เลย เข้ามาในสนามบินแล้ว แอร์เย็นดีนะ
ที่จริงมันก็เป็นเรื่องปกติที่เราไม่ใส่แมสอะแต่รู้สึกว่ามันไม่ปกติที่ไม่ใส่แมส
ใช่ นี่นะครับคือ กระเป๋าห่อที่เก็บอาหาร เก็บไว้กินได้เลยกระเป๋า ผมเรียกมันว่ากระเป๋ามัมมี่ ตอนนี้เราจะมา กินอาหารรอ ของกิน อันนี้เป็นพิซซ่า พิซซ่าตัวได้ทำ คือเป็นสนามบินที่ใหญ่มากเลย แสงมืด เกือบจะเนียนเดินเข้าไปกับเขาแล้ว แต่ก็เนียนไปดีกว่าแล้วจะได้ไปสวิต ไม่ได้เตรียมชุดกันหนาวไป นี่คือเด็กน้อยที่หน้ามึนเพิ่งตื่นที่สุดในบ้าน ตื่นยังเราอะ เราเจอ นักแสดงด้วยนะครับเราจะไปขอเขาถ่ายรูปกันนะ คน นี่ นักแสดงนะครับทุกคน ดังมากเลยนะคนนี้ <laughs> หันไปทางโน้นก็จะเป็น หอ น่าจะเป็นหอบังคับการบินทุกอย่างเลยแหละ ทุกคน รู้สึกว่าตอนนี้มันเช้ามากนะตอนที่เราออกมาเช้ากว่านี้อีกนะตอนที่เราออกมาประมาณ ตี 5:57 กับ 6 โมง ก็คือแบบ ยังไม่ตื่นเลย
ดีไปกับวันเทีย
ทำท่าเป็นเลื่อนนะจริงๆมันเลื่อนไม่ได้หรอก
ดีไปกับวันเทีย แล้วกดฟันนะ
ความสนุกของเรา <laughs> ไม่รู้เป็นอะไรสนุก จังเลย ไม่เห็น
ปีนี้
มองเห็นไม่ชัดเลยน้องไปโน่นแล้วน้องไปโน่นแล้ว ก็กินกันก่อนนะตอนนี้หิว ยังไม่ได้กินอาหารเช้าเลยมี่ขอนัดเต็กหน่อย
เหวี่ยงนะแต่กิน
ที่นี่ฝรั่งคือเยอะไม่ไหว เยอะแบบ เยอะกว่าคนไทยพูดง่ายๆ เซลฟี่กัน เฮ้ยว่าไงเพื่อนเซลฟี่กันอ้าว เพื่อนเนี่ยเพื่อนไม่ยอมเซลฟี่
300อ่ะ
ไป นี่ครับคือกระป๋องนูเทลล่านะทุกคน
อ้าว
แม่งหนีไวซะเนี่ย ส่วนนี้นะครับทุกคนก็คือ ร้าน คินเดอร์ มันหนีอีกแล้ว ก็ผมลองนับเวลาดูว่ามันขึ้นลงเนี่ยกี่วิผมนับดูแล้วว่า มันจะเปิดให้ดูเนี่ย10 วินะทุกคน มาจาก King Power King Power อยู่ด้านบนนู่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 น นะครับ
ซีน
King Power เล่นโทรศัพท์อยู่
ใส่อยู่แล้ว
น้องหลับน้องไม่หลับ <laughs> น้องง่วง น้องตื่นเร็ว
น้องอ่ะ
ไปแล้ว
พอแล้ว
Family, everything, huh? Okay.
เฮ้ยบ๊ายบาย
Okay, salam alaikum. Take care. Bye bye.
ถ่ายรูปกัน
Same again นะ
Bye.
เดินทางปลอดภัยบอกเดินทางปลอดภัยนะ
See you next time. แล้วเจอกันครับ
ที่บอกเดินทางปลอดภัยนะ
โอ้เดี๋ยวใส่แจ็คเก็ตพร้อมไปเลยนะเนี่ย สองคนนี้แต่งตัวพร้อมไปยุโรปมาก
ไป
ไปด้วยกันเลย
เกาะขึ้นไปเลยเกาะขึ้นรถเข็นเลย
แล้วเจอกัน Take care นะซื้อที่ไหน
เจอที่ไหน ใกล้
เจอกันปีหน้านิวเยีย
ไม่มองกล้องเลย
Thank you very much. Thank you very much for everything. See you next time.
ที่บัญชีบังเชนได้อย่างนี้นะ
เลี้ยว
จุ๊บตาบังเชนกับจุ๊บกัน
Yes.
จุ๊บ โอ้ยคนนู้นด้วย
พี่เจนเล็ก
น้องจะจุ๊บด้วยบังเชนเขิน
ไปแล้ว <laughs> แล้วเราก็ต้องกลับบ้านโอ้ย เดี๋ยวเราลงไปขึ้นรถกันแล้วเดี๋ยวเราก็จะปิดคลิป
ขึ้นรถเหรออ้าวไม่ใช่ลงรถ
นะ ลงรถ
บ้านกูเรียกลงรถ
ลงไปขึ้นรถ ขึ้นไปลงรถเท่ไม่ใช่ <laughs> ชอบลิฟต์กระจกนั่นมากเลยทุกคน มันดูแบบ
ไปหาอะไรกินดาว
<laughs> ไหนมีร้านอะไรมั่งเนี่ยว้าวห้องน้ำสวย
เฮ้ย ปีไป อ๋อเหรอ
นี่คือบันไดเลื่อนที่ผม ว่ามันคือบันไดเลื่อนที่แบบว่า
ไหนว่าไม่อยากใส่
ผมคิดว่ามันจะไหลอะตอนเด็กๆคิดว่าเราจะไหลแอะแอะแต่ตอนโตมามันเป็นบันไดเลื่อนที่ สะดวกสบายที่สุดแหละมันเป็นบันไดเลื่อนของรถเข็น แล้วก็มีเด็กดื้ออยู่ข้างหลังตรงนี้นะทุกคน บอกเลยว่าดื้อได้ใจฝุดๆเฮ้ยทุกคนผมเดิน เฮ้ยผมเดินแล้วผมก็อยู่ที่เดิมอะผมเดินย้อนกลับไปอะ <laughs> อยู่ที่เดิมเลยทุกคน ดูดิทุกคนทุกคนโอ้อยู่ที่เดิมเลยทุกคน ทุกคน เอออเรคลิปนี้อาจจะยาวหน่อยนะทุกคน คลิปนี้นาน ประตูที่ผมชอบที่สุดนี่แหละชอบเพราะเย็นมันหนาวดี แอร์มันพุ่งใส่เลย แอร์หรือพัดลมวะอ้าวบุ้ยตามมาเหรออุ้ยใครมาอยู่ข้างหลังก็ไม่รู้ มามีกับพี่นี่ ไอเด็กแย่งซีนนี่ ดูความสูงเลยทุกคน ความสูงของหลังคากับพื้น หน้าผมมันแม่ไหมหน้าผมมันแม่ไหม มันแม่ลูกกันไหม ร้านค้าสวัสดิการ ร้านค้าสวัสดิการ สวัสดีครับ สวัสดีค่ะสวัสดีครับสวัสดีครับแล้วก็สวัสดี ครับสวัสดีครับ อ้าวฝนตกเหรอ งานเข้าแล้วโทรศัพท์แม่จะรอดไหมเนี่ย ก็อากาศเย็น อากาศเย็น โอ้เก็บเดี๋ยวผมขอเก็บโทรศัพท์ก่อนนะทุกคนฝนตก ฝนแบบลงมาปล่อยๆอ่ะทุกคนเราขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับทุกคนอย่าลืมกดติดตามช่อง
ของคนตัวเล็กเดินหน่อย
TikTok แล้วก็ช่อง YouTube นี้ด้วยนะทุกคน ลืมคำพูดในตำนาน
กินต่อเลยลูก
อย่าลืมกดติดตาม